เอาหล่นอีกหลังหนึ่งไกลๆกันเลย
หลังนี้เราต้องบอกว่าเราดักไปเผื่อกิ๊กเนาะ
อืม เอาเอาไปเผื่อจิก
อยู่ไงวะเนี่ย
ถ้าถ้าได้เยอะจะเอาให้ผู้สาวเอา
อ่าเออมันอยู่ยังไงเนี่ย
เออ ไม่ให้กินดอกเบี้ยนะ
โอ้ ดูดิกิ๊กกับเมียโอ้
โอ้ย
ย
อะไรวะ บอกว่ารักไปให้กิ๊กปื๊ดเต็มเลยครับหลังนี่ไหม
โอ้ยมีแต่ปลาซิว
โอ้ เขาเมียเจอคลิปเขาจะไม่ด่าเลย
<laughs> เป็นเรื่องแล้ว
ฮะ หาเรื่องอีกแล้วเรา เมียผมมันดูคลิปผมอยู่นะ
ดูอ่ะ
เออ โอ้ยพี่น้องว่าว่าดักให้กิ๊กกันมาเต็มอาญะเลยพี่น้อง
โอ
โอ้
้
แล้วหลังต่อไปเราจะบอกว่าไงเอาให้เมียเหรอ ถ้าบอกเอาไปให้เมียมันก็ไม่ได้นะ สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้พ่อเลี้ยง อ่ามาดักไว้ยามเว้นเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ว่าได้ทายครับ อ่าใส่หัวอาหารปลาดุกไปพ่อเลี้ยงว่าปลาซิวเป็นตะหลายไหมน้องนี่ไหม ตอนมาใส่อ่ะเที่ยงเที่ยงว่าได้ทายไว้ครับนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้วยครับใส่ ใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับแต่ว่าใส่ยามเว้นใส่ยามเว้นนี่คือเพื่อที่จะเอาปลาซิวครับพ่อเลี้ยงสิเอาปลาซิว โดยใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อแต่ว่าถ้าเกิด อ่าดักปลาซิวนี่เขาต้องดักยามเว้นครับถึงสีเขาเห็ดน้ำคุ้นๆปุ๊บปลาซิวมันสิตกมันมันสีคล้ายๆว่า เหมือนเหมือนมีมีอย่างอยู่นี่มันสิมาไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า มื้อนี้พ่อเลี้ยงจะได้ปลาซิวบ่ มาลุ้นกันครับ นี่ครับเห็นปะนี่พ่อเลี้ยงใส่ไปครับนี่ หนึ่งสองสามเนี่ย นี่ครับโอ้ยหอยขึ้นแล้วโอ้ยหอยขึ้นสิหลายเถอะวะ นี่ครับพ่อเลี้ยงใส่ไปนี่ เดี๋ยวสิมายกให้พี่น้องมึงได้ครับเด้อใส่ไปประมาณ อ่าเที่ยงครับ เที่ยง เที่ยงมาหาสี่โมงแรงหาโมงแรงนี่ก็สิ สี่ชั่วโมงแล้วครับนี่เดี๋ยวมามาลุ่นยามกันครับ เออมานี่ลูกดันมายามกุ้ง ลูกดันมันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ใส่ ขอบว่าเราใส่แหลมมานี่น้ำนี่ นี่ปลาที่อยู่ในปลานี่ครับนี่ มันจะเข้ามา นี่ครับเดี๋ยวมารุ่นเอาหลังนี้ก่อนครับเดี๋ยวฟังหุ่นมันไอ้นั่น โอ้มาผู้เดียว เดี๋ยวต้องหาตัวใส่ก่อนครับ เดี๋ยวโทรเอิญ ข้าเจ้ากันด้วยครับเด้อ แล้วครับเนี่ยเขาโทรเอิญทำอะไรอยู่ไอ้แบงค์ไปหาไม่เจอ
นอนนี่
โอ้ยวันหยุด นอนอย่างเดียวเนาะ
นอนกอดสาวๆที่บ้านไง
มาช่วยยกยกหน่อยให้ยกหน่อยใส่ไว้เนี่ยไม่มีใครช่วยยกเลย
โอ้
ลุงว่ามันน่าจะโอเคไหม
โอเคอยู่แล้ว
นี่ผมเห็นผมเห็นมันดิ้นแล้วลุง
หมายนี้ลุงเคยดัก
เหรอ
อืม
ก็ก็เคยดักไงก็มาตามลุงบอกนี่ไง <laughs>
เออ
ไปครับไปลุ้นกันครับว่าสิมานบ่ ไอ้
ชุดไหนก่อนชุดไหนก่อน
ชุดไหนก่อนนี่นี่อันนี้เลย <coughs> เมียบอกว่าถ้าไม่เต็มกะละมังอย่ากลับบ้านนะ
ถึงเราเอาน้ำใส่ให้เต็ม
โอ้โห
แล้วแล้วทำไมผูกไว้ขนาดนี้
เอาถ้าเกิดตัวใหญ่มันเข้าอ่ะ ตัวใหญ่มันเข้ามันพามุ้งไปว่าไงอ่ะ
โอ้แล้วเข้าขาดหมดเลยมุ้ง
<laughs>
โอ้
โอ้หุ่นปลาซิวไป
โอ้ย
โอ้หุ่นนั่งนี่ โอ้ย อืม ว่าไรมันได้ครับอ่ะเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไป ปลากี่เดือด ปลากี่เดือดหลาย กลัวเมียด่าหรือเปล่าวะ ฮะ
อย่าพูดถึงเมียเขาบอกว่าของมันแรงเพราะ
เออ พูดถึงเมียแม่งยกไม่เข้าเลยโอ้ย ไปครับไปดูหลังต่อไปครับเว้าถึงเมียบ่ได้ครับกุ้งปลาบ่เขาหลังต่อไปบ่ห้ามเว้า มาลุ้นอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันเลย
หลังนี้เราต้องบอกว่าเราดักไปเผื่อกิ๊กเนาะ
อ่า อ่าเอาเอาไปเผื่อจิ๊ก ถ้าถ้าได้เยอะจะเอาให้ผู้สาวเอา
เหลือเนี่ย อ่าแล้วดี
เออ ไม่ให้กินดอกเมียนะ
ดูดิกิ๊กกับเมียโอ้
โอ ย
ย
อะไรวะ บอกว่ารักไม่ให้กิ๊กปื๊ดเต็มเลยครับหลังนี่ไหม
โอ้ยมีแต่ปลาซิว
โอ้ เขาเมียเจอคลิปเขาจะไม่ด่าหรือวะ ฮะ
เป็นเรื่องแล้ว
หาเรื่องอีกแล้วเรา เมียผมมันดูคลิปผมอยู่นะ
ดูอ่ะ
เออ โอ้พี่น้องว่าว่าดักไปให้กิ๊กแล้วมาเต็มอาญาเลยพี่น้อง
โอ
โอ้
้
แล้วหลังต่อไปเราจะบอกว่าไงเอาให้เมียเหรอ ถ้าบอกเอาไปให้เมียมันก็ไม่ได้นะ ฮะ
บอกว่าเอาให้เพื่อนบ้าน
เอาให้เพื่อนบ้านเนาะ ไปครับนี่หลังหนึ่ง
แล้วทำไมไม่ถอดแมส
เออ อุ้ยหนักเอ้ยหลังนี่ปลาตะกี้เดือดเนาะ หลังนี่ปลากี้เดือดหลายครับปลาซิวบ่หลายแต่หลังหันไหมพูดนะ ปลาซิวอ้าวเลยครับเนี่ย
ดักไว้กี่ชุดอ่ะ
ประมาณสิบชุด อืม
อืม
เพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้านกับกิ๊กเข้าดีแล้วแต่พอดักไปเมียมันไม่เข้าเลยโอ้โหแสบจริงๆเลย
เมียคงไม่อยากทำ
เมียคงไม่อยากทำใช่ไหม แรงเนาะ เออเมียเขาแรงจริงๆเลยถ้าบอกว่า <laughs> ไปครับหลุดหลังต่อไปครับ ดูสามหลังแล้วหนูอุ้ยปลาซิว กูนะ หัวหยาบหยาบจำหยาบอยู่เอาหลังนั่นกันหลังนั่นกัน
เอาหลัง
เออรู้รู้รู้มันจีออกกันนี่มันเขาไปกินแล้วป๊อดพี่น้องไอ้หยาบหยาบหยาบอยู่
ออกหมดแล้วมั้ง
ฮะ
เงียบแล้ว
เอา เออหยาบหยาบอยู่เขาบ้านน้อยนี่เนาะ โอ้ย ไม่ร้องไม่รู้จะว่าไงแล้วแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะสะกูนะ <laughs> ป๊อด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพัดพัด
เอาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นหลังนี่ไหมครับเนี่ยมาหยิบจับหยิบจับอยู่ป่ะ โลหนึ่งเลยนะสามหลังนี่ นั่นลุงหลังหนึ่งอะ เอาเลยนะข้างๆกันนะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออเอาเลย กินง่ายๆกินง่ายๆลากคอมากินทั้งโขกเลยมา ผมมายางไว้เลย โอ้ย ฟังเสียงพี่น้องเลย คนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามาใกล้ๆหน่อย คนนะครับ วัดมาเทมาลุง
ตื่นเลย
ไม่พูดถึงเมียมันได้ ถ้าพูดถึงเมียมันไม่เข้า
ลองพูดสักชุดไปล่ะ
ฮะอ่ะลองดิอ่ะ อ่ะลองดูนะไม่เชื่อผมอ่ะ นะเอาเดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวดักไปให้เมียพี่น้องมาที่เขาปะครับเอา เนี่ยหลังหนึ่งอ่ะว่างหันสองหลังเขายังคักเลย เอาลองดูดิ
ลุงไม่เคารพรักเมียตลอดนะอีแก้ข่าวแล้วแก้ข่าวแล้ว
เอา เนี่ย เอาลองดูเอาเอามาให้เมียเนี่ยลุงว่าของเขาแรงไหม น่ะเห็นไหม
เออเงียบเลยเว้ย
เห็นไหม บอกเอาไปให้เมียไม่เข้าเลยพี่น้องมึงคนนะบ่มีกุ้งเลยบ่มีปลาเลยครับไหนวะ
<laughs> เออ เอองั้นเราไม่พูดถึงดีกว่า
เอออย่าพูดถึงเมีย จำไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามาหากินอย่าว่าหอนเมียเด้อครับของเขาแรงอีหลีครับบ่เขาเลยสองหลัง ไปครับดูหลังต่อไปครับ ไซโลครับปลาขึ้นไหม
เอาตรงนี้นะ
เออ เอาเอา พี่น้อง คือว่าหลังนี่ โอ้ยเต็มเลยครับหลังนี่ไหมอ่อนสั้นออกมา โอ้ปลาตัวใหญ่เถอะวะ
กระโดดกัดคนเลย
อ๋อหลังนี้ครับ ตอนแรกผมว่าจะใส่ฝั่งนู้นลุงบอกว่าอยู่ป่าอยู่ป่าผมก็มานี่เลย ได้ผลจริงๆเลย
ป่าไม่ใช่มีแค่เสือนะ
อืมเฮ้ยป่ามีปลาเหรอ มาลุ้นกันอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ย อืม เดี๋ยวเลยครับหลังนี้ครับ
ปลาอะไรเนี่ยปลาขาว
ฮะ ปลาขาวกับกุ้ง กุ้งกับเขาแต่ว่าไหลครับมีแต่ปลาล้วนๆเลย
โอ้โหเททิ้งแล้วเหรอ
โอ้ กระมังขวม ครับ
คนใจบุญ
กระมังขวมกับเมียได้อีก มาหาว่ามาหาผู้สาวอีก ไม่ได้ปลาเมียบ้านน่ะ อืม อู้เยอะมากเลยน้องข้าวเดียว ไปครับลุยหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งครับ อืม เงียบจัง โอ้ ซิวล้วนๆเลยครับคุณนะ ลงดึงลงดึงแข้งมาทางนี้นะลุง
ซิวหรือขาว
แข้งมาทางนี้นะอืมคุณนะ อีกหลังเลยวะทางนี้ไหม ทางนี้โอเคเลยครับ คุณนะ โอ้ย ซ้อนบ่พี่น้อง เอาไปเห็ดปลาแดกเด้อให้ฟรีๆเลย อีกหลังนึงครับนี่ ใส่ติดๆกันไว้ครับนี่หลังหนึ่งอยู่นี่หลังหนึ่งอยู่นี่
ไหนบอกว่าสิบชุด ปลาก็ไปกี่ชุดแล้วเนี่ย
ก็สิบไงก็อยู่นู่น สี่ห้าชุดอุ้ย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 ได้ยินเสียงแล้วอุ
โอ้ย้
ย <laughs>
สนุกเลยอย่างนี้นะ
สนุกตอนยามเลยดิ ไปนั่งร้องไห้ตอนทำมาเลย คุณนะครับ
กระโดดออก
อืมยอดยอดซ้อนบ่พี่น้อง ไปครับไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอยู่ใกล้ๆกัน หลังเมื่อกี้ไม่เข้าเลย หลังนี้มันโห มาเทมาเทมาลุง โอ้สุดยอดครับ พอเลี้ยงมาดักครั้งแรกเลยครับเนี่ยลองเบิ่งไหม วัดหยุดพอดีว่างๆไหมครับ เลยมาลองดักเบิ่ง โอ้ได้ผล เห็ดปลาทอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ไหม เอาหัวออกครับพี่น้อง ไปครับดูหลังต่อไปครับ อืมหลังนี้เงียบเลย หลังอยู่นี่ถือปากหลายเลยครับมามาหลังนี่เงียบเลยแต่ก็พอได้อยู่ โอ้โหหมองเก่าปลาโดหรือเปล่าชะโดนั่นน่ะ ปลาชะโดไล่กัดปลาครับ ไป เป็นไงครับพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้ววันนี้พ่อเลี้ยงกับมาดัก ปลาให้พี่น้องเบิ่งได้ครับเด้อดักกลางเว้นนะครับเราใส่หัวอาหารปลาดุก กับมุ้งครับ เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกกับมุ้งเด้อครับเด้อ อันนี้ผลตอบผลที่คาดไว้นะครับพูด เต็มกะละมังเลยครับ โอ้แน่นอนอีหลี ใส่ยำเว้นนะครับแต่ดักปลาเห็นปลาใส่ไปเลยครับ เข่าแน่นอน โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ เอาหอยออกเราไหม ปลาล้วนๆเลย